บทที่20ฆ่าลูก ลูก ป้อนข้าววันละ3 คาบ อาบน้ำให้เจ้าวันละ3 ที ผ้าผกดีบ่เบี้ยว กลัวท้องเจ้าเป็นเกี่ยวซอยลม อุ้มเจ้ากินนมผ้าเปลี่ยน กลัวเนื้อเจ้าบ่เลี่ยนเป็นรอย กลัวลมซอยได้ถูก กลัวลูกเย็นหนาว เสียงเพลงกล่อมเด็กดังงึมงำจากปากชายหนุ่มหน้าหมองคล้ำ ตาลึกโหลผู้ซึ่งกำลังอุ้มทารกพาดไหล อย่าร้อง อย่าร้อง เดินกลับไปกลับมาในกระต๊อบไม้ไผ่ ที่วับแววด้วยแสงตะเกียงน้ำมันก๊าซ ลมหนาวภายนอกพัดอึงอน ผ่านช่องว่างระหว่างต้นก่อ พลูพรั่งลู่ใบเรียวของสน3 ใบ ลอดรอยแตกของฟากไม้ไผ่ เกิดเสียงดังหวีดหวิวเยือกในหัวใจ มีเสียงหนึ่งแปลกแยกคล้ายนกป่าตกจากยอดไม้ลงมาตีปีกบนพื้นดังผึบผับผึบผับเพราะทนหนาวไม่ไหว หรืออาจเป็นเสียงฝีเท้านางจันเปงเมียของมันย่ำป่ากลับมา มันชะเง้อดูทางหน้าต่าง ลมหนาวพร้อมใจกันกรูเข้ามาทันที แต่ก็มองไม่เห็นอะไรภายนอก บุญนำฉิวเมีย หากินมึงกลับมาเมื่อไหร่กูจะตบกลิ้ง นี่เป็นครั้งแรกที่นางจันเปงกล้าดีหนีออกจากบ้าน ทิ้งอีแป๋ไว้ในกระต๊อบตั้งแต่เช้า จำได้เราๆว่าเมื่อคืนมันนั่งก้งเหล้าสู้ลมหนาวกันกับเพื่อนสองแถวรับจ้าง ที่ท่ารถตีนดอยจนเกือบสว่าง สนุกกับการนินทาเมียรอบกองไฟ ส่วนใหญ่เป็นพวกมีเมียแล้วทั้งนั้น ชีวิตผู้ชายนี่แปลก ตอนยังไม่มีเมียกลับบ้านดึกแต่ครั้นพอได้เมียกลับบ้านสว่าง เมื่อเช้ามันอุตส่าห์ทำดีแวะซื้อหมูกับผักติดมือกลับบ้าน ตั้งใจจะให้เมียแกงแคอร่อยสักมื้อ แต่พอเห็นหน้าบูดบึ้ง เลยนึกหงุดหงิดปาห่อหมูออกนอกเรือนและมุดหัวทิ่มลงฟูก กะจะนอนเอาแรงสักพักบ่ายๆค่อยขับรถหานักท่องเที่ยวฝรั่ง แต่มันไม่ได้นอนสักนิด อีแป๋ร้องไห้จ้า นางจันเปงนึ่งข้าวในครัวไม่ยอมมาดูลูกเหมือนจะแกล้ง มันพลิกซ้ายก็แล้วพลิกขวาก็แล้ว สองมืออุดหูก็ยังได้ยินเสียงเด็กร้อง อารมณ์โกรธชั่ววูบกับฤทธิ์เหล้าก็ยังค้างอยู่ ทำให้มันลุกขึ้นมาตบเมียดังเปรี้ยง เสียงเด็กผู้ใหญ่ร้องไห้ประสานกันพักหนึ่งก็สงบลง มันพอได้หลับ มันหลับนานครันเพราะฤทธิ์เหล้า ฝันว่าได้ยินเสียงแมวร้องดังขึ้นทุกทีทุกที สุดท้ายต้องแหกตาตื่นเพราะจำได้ว่าไม่ใช่แมวที่ไหน เสียงลูกสาวมันเอง บุญนำนอนคอแห้งฟังลูกร้องอยู่นาน มันร้องเอาร้องเอาเหมือนโดนมดสักร้อยตัวกัดเนื้อ จากร้องดังกลายเป็นร้องสะอื้น สุดท้ายเลยต้องลืมตาดู คงราวเที่ยงแต่อากาศหนาวเยือกจนไอออกปาก ภายนอกฟ้าสลัว อีจันเป็งอีหาหูลึงหรือ มันตะโกนอยู่หลายครั้ง เมื่อไม่มีเสียงตอบจึงลุกดูที่เปล เด็กตัวน้อยถูกห่อไว้ในเศษผ้าซิ่นหนาหลายชั้นกำลังร้องจนตาปิดสะอื้นเป็นจังหวะหน้าแดงก่ำ มันไม่ได้รู้สึกเอ็นดูสักนิด เป็นภาระแท้ๆผู้ชายไม่ได้มีสัญชาตญาณรักลูกเหมือนเพศหญิง แต่ความรักเกิดภายหลังเมื่อใกล้ชิด ความข้อนี้เป็นจริงทั้งในคนและสัตว์ มันซัดเข้าที่แขนอ่อนสีแดงเพี้ยหนึ่ง พลางตะโกนเรียกเมีย บางทีมันอาจลงไปสวนรดน้ำผัก ก่อนอยู่กินด้วยกันเมื่อปีที่ผ่านมา บุญนำเป็นเด็กหนุ่มเจ้าสำราญวัยเพียง20มีสวนที่พ่อให้บนไหล่ดอยตุงหย่อมหนึ่ง มีสองแถวคันหนึ่งแค่นี้ก็พอเลี้ยงชีพได้โดยไม่ขัดสน บุญนำเป็นคนหน้าตาดี ผิวสะอาดแบบคนเหนือ ในวัยเด็กมีพ่อเป็นหัวเรือใหญ่ของครอบครัว ตัวมันจึงไม่เคยต้องรับผิดชอบใดๆมันโดนไล่ออกจากวิทยาลัยเทคนิคเพราะเป็นหัวโจกเล่นการพนัน เวลาว่างชอบเดินสายแอวสาวต่างอำเภอจนเสียการเรียน แล้วมันก็รักใคร่ชอบพอกับจันเปงสาวต่างเมือง มันรักและหลงตามควร แต่ไม่เคยคิดไกลกว่านั้น จนเมื่อจันเปงเอ่ยปากใน4 เดือนถัดมา พี่บุญนำ ฉันท้อง บุญนำเหงื่อแตก มันไม่พร้อมจะมีห่วง อยากใช้ชีวิตวัยหนุ่มอีกสัก5 ปี แต่มันก็ยังไม่เจนสังเวียนขนาดที่จะกล้าหลบเลี่ยงความรับผิดชอบ และที่สำคัญ จันเปงเป็นหลานของผู้ใหญ่บ้านที่มีอิทธิพล บุญนำจำใจรับจันเปงเป็นเมีย ปล่อยให้ดายย่าปลูกผักในสวน ส่วนตัวมันก็ตะลอนไปเรื่อยๆอย่างไม่อีนางขังขอบกับชีวิตครอบครัว แม้จะรักเมียอยู่บ้าง แต่มันก็นึกโทษเมียว่าเป็นตัวการให้ชีวิตวัยหนุ่มของมันสิ้นสุด มันไม่อยากกลับมาบ้านที่รกรุงรังด้วยผ้าอ้อม ขวดนมถุงตีนของใช้เด็ก และเสียงร้องโยเยกวนประสาททั้งวันคืน อันที่จริงจะกล่าวโทษมันเสียทีเดียวก็ไม่ถูก วัย20ย่าง21ยังไม่เหมาะจะเป็นพ่อคนด้วยประการใดๆ อีหาจันเปง บุญนำตะโกนทางหน้าต่างครัว พลางค้นกุกกักหาของกิน มันเอามืออังเตี่ยวหม้อหนึ่งพบว่ายังร้อนอยู่ ไฟเพิ่งมอดแสดงว่าอีจันเปงคงลงเรือนไปไม่นาน อาจไปเก็บผักกาดจ้อนหรือผักตำลึงต้มข้าวให้ลูก เหล้าขาวเมื่อคืนทำเอาคอแห้งผาก อากาศก็เย็นขนาด โชคดีในหม้อมีต้มผักกาดจอกินได้หลายมื้อ มันซดน้ำเปรี้ยวโฮกใหญ่ เจอถั่วเน่าปิ้งก็จับปั้นเป็นก้อนกลมๆถือติดมือกลับมา มันยืนข้างเปล มองปากแดงอ้าพงาบพงาบนึกรำคาญ จึงเอาก้อนถั่วเน่ายัดเข้าไป เด็กสำลักครอกครอกหน้าแดงก่ำ มันรีบอุ้มขึ้นบ่าด้วยตกใจแต่ปากพูดว่า ดีตายซะก็ดีร้องอยู่ได้ บุญนำรู้สึกงุ่นง่าน อีแป๋เกิดมาเป็นภาระแท้เทียว มันไม่เคยนึกรักไม่เคยเหลือบตามองสักหนก็ว่าได้ที่มันรู้ว่าลูกชื่ออีแป๋ก็เพราะเมียชอบกล่าวถึงเวลาขอเงินซื้อนม ไม่เคยถามด้วยซ้ำว่า ทำไมลูกชื่อแปลกๆแบบนี้ ครั้งที่เมียเจ็บท้อง มันก็อุ้มขึ้นรถสองแถวขับไปอนามัยตำบลบ้านนางแล ทิ้งไว้ 2-3 วัน พอเพื่อนมาบอกว่าเมียคลอดแล้วได้ลูกสาว มันก็พยักหน้าหงึกงึกซดเหล้าต่ออย่างไม่อาทร ครั้นถึงเวลาต้องไปรับเมียกลับ มันก็ถือขวดน้ำขวดนมขึ้นรถ เมียอุ้มลูกเดินตาม มันรู้แต่ว่าลูกตัวแดง หน้าตาเป็นอย่างไรใช่จะสนใจ นางจันเปงก็รู้ความข้อนี้ดี สำหรับบุญนำ การมีลูกหาใช่โซ่ทองคล้องชีวิตอย่างไรไม่ แต่เป็นโซ่ตรวนคล้องขาหน้าลำคาญ เวลาเด็กร้องเสียงดัง มันอยากเอากล้วยสุกจุกปากให้ตายเสีย เมื่อมีเด็กเกิด มันรับรู้เพียงว่า บ้านไม่ใช่สถานที่ที่ควรกลับมาซุกหัวนอนอีกต่อไป เพราะเสียงร้องทำลายประสาททั้งวันและคืน มันต้องหาเงินเพิ่มเป็นค่านมค่ายา และเรื่องนี้เป็นหัวข้อทะเลาะกันบ่อยครั้ง จนนางจันเปงพยายามช่วยตัวเองด้วยการเก็บผักเก็บหญ้าในสวนมาต้มปนข้าวให้ลูก หรือเอากล้วยสุกบดกับน้ำข้าวบ้างเพื่อประหยัดค่านม สุขภาพลูกเป็นอย่างไรบุญนำไม่ใส่ใจ บางครั้งมันก็คิดเอาง่ายๆอย่างเข้าข้างตัวเองว่าลูกใครไม่รู้ หนุ่มรถสองแถวยืนกระปลกกระเปี้ยข้างเปล หงุดหงิดเพราะลูกไม่หยุดร้อง ร้องให้ตายเลยมึงร้องเข้าไป เด็กอะไรไม่รู้หน้าตาน่าเกลียดนัก ฟันไม่มีสักซี่ หน้าเหี่ยวย่นขนอ่อนเต็มหน้า หัวล้านเป็นอีแร้ง จมูกแบนแฟบ มีน้ำมูกแห้งเกรอะกรังตะเบงเสียงเอาเป็นเอาตาย มองเห็นลิ้นไก่สั้นระรัว น้ำตาไหลลงแก้ม มันเหลือบไปเห็นขวดนมตกข้างเปล มีนมอยู่หน่อยหนึ่ง บูดไหมไม่สนใจยัดเข้าไปในปากเด็ก อ้าวกินนมซะอีเวน เสียงร้องหยุดเป็นปลิดทิ้ง มันดูดนมเอาเป็นเอาตาย เสียงดังจุบจับดูคล้ายลูกหมาดูดนมจากเต้า จับเองสิเว้ยจับขวดนมด้วย พอมันปล่อยมือขวดนมก็ไหลตกข้างตัว มึงจะให้กูถือไว้อย่างนี้หรือ แต่บุญนำจำต้องอดทน เพราะดีกว่าทนฟังเสียงตะเบงรำคาญหู เมื่อเสร็จเรื่องลูก บุญนำเดินกลับเข้าครัวหาของกิน หมูที่มันโยนออกนอกหน้าต่าง ยังวางทิ้งอยู่ที่พื้นดิน ข้าวนึ่งในกระติบยังร้อนเพราะนางจันเปงห่อด้วยผ้ายางหนา มันคดใส่จาน ปั้นเป็นก้อนจิ้มกินกับน้ำพริกมะกอก มะนอยต้ม หน่อบงหน่อไร่เย็นชืดในจาน มีจิ้นหมูหน่อยหนึ่งพอได้ชูรส ครั้นอิ่มท้อง มันตะโกนเรียกเมียอีก หามึง มันด่าพึมพำ เดินตามหาในสวนก็ไม่พบ นึกเฉลียวใจว่าไม่ปกติ จึงเดินกลับมาดูในห้องนอน เห็นร่องรอยเสื้อผ้าถูกรื้อ กระเป๋าใส่ผ้าหายไป มันใจหายว่า อวดดีนักมึงกลับมาเมื่อไหร่กูตบกลิ้งจะไปได้สักกี่น้ำมันรู้สึกเสียหน้า และถูกทอดทิ้ง จริงสิ มันจะไปได้แค่ไหนกัน มันไม่มีเงิน เงิน บุญนำใจหายวิ่งลงเรือนไปดูที่ช่องเก็บสตางค์ในรถ อีจันเปงหยิบเศษเงินสำรองไว้ทอนผู้โดยสารไปเกลี้ยง เศษเงินร่วมร้อย มันกลับไปบ้านพ่อมันได้แน่ บุญนำวิ่งขึ้นเรือนหยิบกุญแจรถขับรถสองแถวออกจากบ้าน ทิ้งลูกน้อยไว้ในบ้านโดยไม่สนใจ ใครเห็นเมียกูบ้าง มันตะโกนถามเพื่อนๆที่ท่ารถ ทุกคนหัวเราะล้อเลียนมันว่า บุญนำเมียทิ้ง มันขับรถลงไปตีนดอย เพื่อนบอกว่าเห็นอีจันเปงหอบกระเป๋าขึ้นรถเมล์เข้าเชียงรายแล้ว มันโกรธจนแค้น รู้สึกเสียหน้า แต่ไม่กล้าขับตามไปบ้านเมียเพราะเกรงฤทธิ์พ่อตา มึงแกล้งทิ้งลูกให้กูเลี้ยงไม่มีทาง มันพูดกับตัวเอง ชายหนุ่มผู้ไม่เคยรับผิดชอบชีวิตขับรถกลับขึ้นดอยตอนโพล้เพล้พอดี มันแวะนั่งก๊งเหล้าอย่างเคย แต่พักเดียวก็ถูกเพื่อนถาม อ้าวแล้วลูกมึงล่ะ ตายโหงตายห่าอยู่ที่บ้านนั่นแหละ มันตอบไม่สะทกสะท้าน แม่มันทิ้งแล้ว หากินมึงเป็นพ่อเข้าใจไหม ที่เวลาเอากันสนุกสองฝ่าย พอมีลูกจะโยนให้แต่เมียเหรอไอ้เฮงซวย คนโน้นด่าคนนี้ว่า พูดกระทบกระเทียบจนมันนั่งไม่ติดต้องขับรถกลับบ้านด้วยความโกรธ เป็นเพราะอีจันเปงอีแป๋ระยำนี่เอง กูจึงถูกเพื่อนด่า มันคิดมาตลอดทาง บ้านมืดสนิท ไม่มีแสงตะเกียงมีเพียงลมหนาวพัดพรูกับเสียงเด็กทารกร้องระโหย บ้านหดหู่และวังเวง มันเดินย่ำโครมโครมขึ้นบ้าน ในมือมีขวดเหล้า เสียงเด็กพลันแผดจ้าเหมือนจะรู้ว่ามีคนมา ลุกขึ้นชงนมเองสิหากินมันจับเด็กเขย่าตะคอกอารมณ์เดือดปุดๆเกิดมาเป็นภาระทำไม เด็กน้อยหัวสั่นหัวคลอนอยู่ในมือมัน ตกใจจนหยุดร้องชั่วขณะ ครั้นพอตั้งหลักได้ก็ตะเบงเสียงร้องต่อมันปล่อยลูกตกตุ๊บลงในเปล เด็กหญิงผวาตาเหลือก มันหัวเราะชอบใจ เดินเข้าครัวจุดตะเกียง หาอะไรกินแกล้มเหล้า เจอมะขาม 4-5 ฝักก็คว้าเอามา มันนั่งข้างเปล ซดเหล้าดังโฮกสลับมะขามและฟังเสียงร้องลูก กูจะดูสิว่ามึงแน่แค่ไหน เก่งจริงร้องให้ตลอดคืนนะ แรกๆทารกใช้เสียงร้องดึงความสนใจ และร้องเบาลงตามลำดับในอึดใจต่อมา คงสำเนียกได้ว่าไม่มีประโยชน์ แม้กระนั้น มันก็ยังกระพืออารมณ์โกรธที่คุกรุ่นให้กลับโชนในสมองที่กำลังราดรถด้วยแอลกอฮอล์ดีกรีแรง บุญนำเห็นทารกน้อยเป็นตัวแทนของเมีย ร้องเรียกแม่มึงหรือ มันไม่กลับมาหรอกมันไปมีชู้ มันไม่รักกูมันไม่รักมึง มันพึมพำ ตาจ้องออกไปนอกรั้วบ้าน หวังลึกๆว่าเมียกำลังเดินทางกลับ หิวเหรออีหอยกูมีแต่เหล้ากินเหล้าไหม มันเอื้อมหยิบขวดนมเปล่า เทเหล้าใส่ยัดปากให้ลูกดูด เด็กน้อยพ่นพรวดไอสำลักตะเบงเสียงดังอีกครั้ง มันหัวเราะชอบใจ แต่แล้วอย่างผลุนผลันก็เปลี่ยนเป็นโกรธ ตะคอกหน้าแดงด้วยจิตใจที่แปรปรวนเพราะพิษสุรา มึงไม่ใช่ลูกกูแม่มึงแพทย์สยาทำไมกูต้องชงนมให้มึง มันสาดเหล้าเข้าปาก พูดคนเดียวด้วยถ้อยคำเพ้อเจ้อปราศจากสาระหรือเหตุผล เสียงเด็กร้องไม่เลิกราทำให้มันปวดหัวตุบ มันลุกขึ้นเขย่าเปลด้วยอารมณ์เดือดดาล โว้ยมึงหยุดร้องได้ไหม ไม่งั้นกูจะอุดจมูกให้ตาย หยุดเดี๋ยวนี้ มันทั้งเขย่าเปลทั้งขู่ตะคอกว่าหยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้ หยุดเดี๋ยวนี้นะถ้าไม่หยุดกูจะเอามึงไปทิ้งจะได้สิ้นเรื่องเสียทีเด็กน้อยร้องงอแงไม่รู้ความหมาย เหมือนท้าทายทำให้หัวใจของมันแค้นดุเดือดเหมือนมีผีป่าเข้าสิง ขมับมีเสียงดังตุบๆมันตะโกนด้วยโทสะ ดีละ ถ้ามึงคิดว่ากูไม่แน่จริง มึงจะได้เห็นเดี๋ยวนี้ มันพูดแล้วก็ทำทันที โดยปราศจากการยับยั้งชั่งใจ คว้าเด็กในห่อผ้าเดินตุปัดตุเป๋ลงเรือนไป เอามันให้มดกินซะอีลูกไม่มีแม่แหกปากร้องดีนัก อากาศภายนอกหนาวเหน็บ น้ำค้างจับแข็งบนยอดหญ้า แม้แต่มัน ซึ่งเป็นผู้ใหญ่ยังตัวสั่นงันงก ดีที่ได้เหล้าช่วยขับหนาว คืนนี้ลมนิ่งงัน ดวงจันทร์สาดแสงจ้าบุญนำเดินท่อมๆด้วยความโกรธไปท้ายสวน โยนลูกลงในพงหญ้า ร้องให้ดังนะมึงร้องให้ถึงหูแม่มึงไม่งั้นมึงตายแน่ มันเดินมึนงงกลับบ้าน ปลอบตัวเองว่า อีเด็กเวร หมดสิ้นเสียที กูจะได้มีเมียใหม่ไม่ต้องอายคน แม่มึงยังไม่เอา ทำไมกูจะต้องเก็บไว้เป็นภาระ แม้จนขึ้นเรือนแล้ว ความสบายใจโปร่งโล่งใจกลับไม่ได้เยือนมันอย่างหวัง ในม่านหมอกยามราตรีที่เงียบงัน คล้ายจะได้ยินเสียงเด็กร้องแผ่วๆ เป็นเสียงเดียวบนยอดดอย บุญนำผุดลุกผุดนั่งเหงื่อแตก ลูกมึงไปไหนตำรวจครับไอ้บุญนำฆ่าลูกเด็ก3 เดือนเดินไปท้ายสวนด้วยตัวเองไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมนายบุญนำ ประชาทัณฑ์มันเลยไอ้พ่อใจยักษ์พี่นี่ลูกของเรานะ มันนั่งตัวสั่นอยู่บนเรือน สั่นนอกจากไอหนาว สั่นในจากความกลัวตายได้ก็ดี แต่อย่าให้กูต้องเดือดร้อน เออใช่ เออจริงกูไม่น่าโง่เลย เอาไปทิ้งอย่างนั้นคนก็รู้ น่าจะทำให้แนบเนียน แบบว่าอีแป๋หนาวตายคาเปล มันเกือบหัวเราะเสียจริตขณะวิ่งกลับไปท้ายสวน อีแป๋ยังร้องเสียงแผ่ว นั่นไง นอนครางอยู่ในกอหญ้า มือที่สั่นเทา ค่อยๆเปลื้องผ้าห่อตัวเด็กกันหนาวทีละชิ้นอย่างไม่แน่ใจ ผืนนี้ไง ที่กูให้แม่มึงตอนจีบกันใหม่ๆตอนนั้นมันสีเขียวสดใสดี แม่มึงเอามาฉีกทำผ้าอ้อมซะแล้ว เอ๊ะ ผ้าสำลีนี้มาจากไหน มันเม้มเงินกูไปซื้อตอนเข้าตลาดหรือ ผ้าห่อลูกชั้นในสุด เป็นเสื้อเก่าของมันเองที่เอาไว้เช็ดรถ โธ่เอ้ยลูกกูห่อด้วยผ้าเช็ดรถ แวบหนึ่ง มันรู้สึกสงสารความอนาถาของลูกตัวเอง อีแป๋เอ้ย มึงอยู่ไปก็เท่านั้น ตายตายซะแต่ยังเด็กดีแล้ว โลกนี้ไม่มีใครต้องการมึงหรอก เมื่อผ้าผืนสุดท้ายถูกเปลื้องออก เด็กน้อยหดตัวงอด้วยความหนาว ตัวขาวซีดราวจิ้งจกยามกระทบแสงจันทร์ ปากอ้า แต่ไม่มีเสียงร้อง ไม่รู้นานแค่ไหน ที่มันนั่งเป่าไอขาวจากปาก ถูมือเรียกไออุ่น รอให้ลูกหนาวตายจะได้อุ้มศพกลับเรือน ลูกกูตายเพราะพิษลมหนาว มันจะบอกเพื่อนๆอย่างนั้น บุญนำจ้องร่างเด็กเปลือยนอนตะแคงงอเหมือนกุ้ง นึกเวทนาอยู่เหมือนกัน จิตสำนึกตอบโต้กันรุนแรง มันกำลังจะฆ่าลูกจริงหรือ ปากน้อยนี้เหมือนปากแม่มัน ผิวขาวอย่างพ่อ มีไฝน้อยข้างแก้มเหมือนพ่อมันแท้ๆ เมื่อสมองเริ่มเป็นอิสระ จากการครอบครองของฤทธิสุราและอารมณ์หุนหันพลันแล่น มันเริ่มได้สติ กูบ้าแล้ว กูจะฆ่าลูก ช่างเถอะ เอากลับไปตอนนี้ก็ไม่รอดแล้ว มันลองเอามือแตะขาลีบอย่างขยะแขยง ตายแล้วกระมัง ตายแล้ว หนังสีเทาเย็นชืด มันตายแล้วเพราะมันหนาว ลูก ตายแล้ว ลูก ทันใดเด็กน้อยกระตุกขา ลืมตาดำขลับจ้องมองมัน มองพ่อมันด้วยสายตาที่บริสุทธิ์ เสียงอ้อแอ้แหบแห้งเต็มด้วยความหวังดังจากปากบาง บุญนำถึงกับผงะ สันหลังเย็นวาบด้วยความตื่นตระหนก เสียงน้อยๆได้กระชากความเป็นคนให้กลับคืนมา ความละอายใจพลูท่วมท้น อีแป๋ไม่รู้เรื่องราวอะไรเลย น่าเวทนาแท้ มันรีบอุ้มลูกยัดใส่อกเสื้อด้วยสองมือสั่นเทา ไม่รู้ทำไมน้ำตาคลอหน่วย คิดถึงเมียจับใจ อีจันเป็ง มึงทิ้งกูทำไม อีแป๋เอ้ย ไม่ตายนะ ถ้ามึงเป็นลูกกูจริง มึงต้องเข้มแข็งอย่างกู ในสายลมหนาวที่เริ่มพัดเอื่อย ในแสงจันทร์ไร้ความอบอุ่น ในไอหมอกหนา ชายหนุ่มร่างผอมเล็กไอโคลก สถานเพราะลมหนาว เดินกลับขึ้นเรือน มีร่างเด็กเย็นชืดยัดอยู่ในเสื้อแนบอก มันจุดไฟต้มน้ำ ชงนมเก้เก้กังกัง เอาลูกสาวนอนเปล ป้อนนมอย่างทนุถนอม อีแป๋ มึงเป็นลูกกู เข้มแข็งไม่ตายง่ายๆ คืนนั้นบุญนำไม่ได้นอนจนสว่าง มันนั่งกินเหล้าเงียบๆอยู่ข้างเปล ความละอายกัดกร่อนหัวใจ รู้สึกเจ็บแปลบเมื่อนึกถึงสิ่งที่ทำลงไป มันชะเง้อดูลูกแล้วอุ้มร่างผอมขึ้นกอด พลางร้องกล่อมอย่างที่เคยได้ยินจากแม่ว่า เออลูกเออ อุ้มเจ้ากินนมผ้าเปลี่ยน กลัวเนื้อเจ้าบ่เลี่ยนเป็นรอย กลัวลมซอยได้ถูก กลัวลูกเย็นหนาว เออเออ นางจันเป็นทนนอนที่บ้านพ่อได้เพียง2 คืน คนแรกที่มันคิดถึงเมื่อหายโกรธคืออีแป๋ ยามนอนก็ได้ยินแต่เสียงลูกร้องสะอื้น เรียกหามัน มันไม่โกรธผัวที่ทำลงไป เพียงเพราะอยากให้ได้สำนึก รู้จักเลี้ยงลูกรับผิดชอบต่อครอบครัว พอแล้วมันบอกกับตัวเอง มันควรกลับบ้านไปดูลูกและผัวได้แล้ว เมื่อถึงบ้าน เห็นรถสองแถวจอดคึกคักใต้บ้าน มันใจหายวาบหัวใจเหมือนจะตกลงตาตุ่ม มันทิ้งกระเป๋าผ้า วิ่งผ่านหมออนามัยขึ้นเรือน มีเสียงไอโคลกโคลก จันเป่งร้องเสียงดัง กอดร่างที่พื้น บุญนำนอนตัวงอเหมือนกุ้งอยู่ข้างเปล ตาแดงก่ำ ขอบตาลึกโหลปากซีดจนเสียว เวลาหายใจมีเสียงครอกครอกเหมือนมีน้ำในปอด หมอวินิจฉัยว่าปอดบวมกินทั้งพ่อทั้งลูก แต่พ่ออาการหนัก เพราะมีเหล้าเสริมและไม่ได้พักผ่อน ยาเอาไม่อยู่ บุญนำอยู่ได้เพียง4 วันก็ตาย เพราะว่าเป็นเพราะพิษลมหนาว